นิยายเสียงเรื่อง หัวใจทรนง บทที่เจ็ด เรื่องราวของสวนกุหลาบ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ร้านขายข้าวแกงสิริสุขกำจร ร้านขายข้าวแกงที่เคยขายดีที่สุด แต่ปิดตัวไปเป็นเวลานานหลายเดือน และกำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้ ปู่กฤษและพ่อกล้า สองพ่อลูกนั่งคุยกัน หลังจากที่ห่างเหินกันมานาน แต่กลับมาคุยกันพ่อหลานสาวและหลานชาย ต่างการกระทำ หลานสาวมีแต่จะช่วยหาเงินเข้าบ้าน หลานชายอยากจะเอาเงินออกนอกบ้าน พ่อครับ ทำไมยี่หวาถึงต้อง รีบไปรับหนูสร้อยสน ผมแปลกใจว่า ทำไมถึงรีบจังเลย หนูสร้อยสนกำลังโดนสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็นตามรังควาน ยี่หวาช่วยไว้ได้ใช่ไหมครับพ่อ มันจะร้ายแรงไหมครับ นายกล้าตกใจกับสิ่งที่ได้ยินจากปากผู้เป็นพ่อ แล้วทำไมต้องเป็นยี่หวากับพ่อล่ะครับ ไม่มีคนอื่นช่วยได้เลยเหรอ ยี่หวาพอช่วยได้ แต่เขาจะเหนื่อยมาก เสี่ยงมากด้วย พ่อไม่อยากให้หลานรับรู้อะไรมากนัก จริงๆก็มีคนที่จะช่วยได้ พ่อเลยอยากเจอกับเขา บางที อาจต้องทำพิธีร่วมกัน ของสิ่งนี้ไม่ใช่ของไทย มาจากเมืองแขก แล้วยี่หวาจะมีอันตรายไหมครับพ่อ ถ้าเข้าไปยุ่งกับเรื่องแบบนี้มากไป มันก็เสี่ยง แต่ทำยังไงได้ ยี่หวากับหนูสร้อยสนเขาสนิทกัน ดวงเขาผูกพันกัน มันแยกไม่ออกเลย อีกอย่างนะ พ่อก็ทนไม่ได้ที่จะเห็นเด็กบริสุทธิ์ จะมาเจอกับเรื่องแบบนี้ ทั้งที่พ่อช่วยได้แต่กลับไม่ช่วย มันก็ยังไงอยู่ ถ้างั้น พ่อก็ต้องช่วยถูกแล้วครับ ถือว่าทำบุญ ถ้ายี่หวาไม่มีปัญหา หนูก็ไม่มีปัญหาหรอกครับพ่อ ขอให้ลูกกับหนูสร้อยสนปลอดภัยก็พอ นางกรอยเสริมขึ้น ถ้ายี่หวาอยู่ที่นี่ไม่น่าห่วงหรอก พ่อ อยากให้ต่อไปนี้ ยี่หวาได้ใช้ชีวิตที่อิสระแล้วก็มีความสุขบ้าง เรื่องแบบนี้ผมไม่รู้หรอกครับ แต่ถ้าจัดการให้เรียบร้อยก็ดี ไม่อยากให้ใครเป็นอะไรไป แกกับแม่กลอยโชคดีที่ไม่มีสัมผัสพิเศษ พ่อกับยี่หวานี่สิ บางทีพ่อก็สงสารยี่หวามัน ที่ต้องมาเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ บางทีก็ไม่เกี่ยวกับตัวเองเลย แถมบางครั้งต้องมาเจ็บเนื้อเจ็บตัวอีก ทำยังไงได้ล่ะครับพ่อ มันเป็นมาแล้ว ก็ต้องปรับตัวไป ยี่หวาเขาเก่ง เข้มแข็ง ได้ปู่มาเยอะ ถ้าอยู่บ้านเราผมไม่ห่วงเท่าไหร่ อีกหน่อยเขาก็จะมีคนดูแล ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก ครับพ่อ ผมก็คิดแบบนั้น หลังจากนี้อีกไม่นานทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่ต้องทำมาก แค่ช่วยลูก นอกนั้นเขาจะจัดการเอง แม่กลอยด้วยนะ น้ำหน้าหิ้ง หน้าศาล อะไรที่พ่อบอกให้ทำเป็นประจำ ก็ทำไป พอใจเราดี สิ่งดีๆก็จะมา พวกแกไม่ต้องห่วงลูกคนโต เขาได้ไปเยอะแล้ว ยี่หวานี่สิ ต้องดิ้นรนเองทุกอย่าง สงสารลูกบ้าง แกรู้ไหมกล้า ยี่หวามันเห็นสิ่งที่คนไม่เห็นมาตั้งแต่เด็ก ลูกอะน่าสงสาร ลูกต้องทำใจให้แข็งแรงขนาดไหนถึงอยู่มาได้ ต่อไปนี้ ก็ช่วยลูกเป็นกำลังใจให้เขา ครับพ่อ ค่ะพ่อ สองสามีภรรยารับคำอย่างสำนึกผิด ที่ผ่านมาเขาสองคนไม่ได้ใส่ใจลูกสาวคนเล็กนัก แล้วเงินเหลือกันบ้างไหม ที่ดินยังอยู่ครบไหม หรือยกให้นายอินไปหมดแล้ว เงินเหลือไม่มากครับพ่อ ที่ดินผมตัดขายไปยี่สิบไร่ ขายในส่วนที่ผมซื้อเพิ่ม แต่ที่พ่อยกให้ยังอยู่ครบ ผมเลิกส่งเงินให้อินนาทีแล้วครับ รายได้ไม่มี ถ้าจะให้ไปกู้หนี้ยืมสินเขาก็คงไม่ไหว อีกอย่าง ปริญญาโทก็จบแล้ว ถ้าจะต่อปริญญาเอก ผมกับ แม่กลอยก็ไม่ไหว เงินที่มีผมจะเก็บไว้ให้ยี่หวาลงทุน ลูกจะทำร้านกาแฟสด แล้วก็กลับมาเปิดร้านข้าวแกงอีกครั้งครับ เห็นว่าจะทำสวนกุหลาบเพิ่มด้วย ยี่หวาทำได้อยู่แล้ว จิตใจเขาเข้มแข็งอดทน ขยัน พ่อละสงสารหลาน เรื่องสวนกุหลาบเดี๋ยวพ่อจัดการเอง แกกับแม่กลอยก็คอยช่วยลูกเรื่องร้านกาแฟกับร้านข้าวแล้วกัน ตกลงตามนี้แหละ สวนกุหลาบของพ่อก็เป็นของยี่หวาอยู่แล้ว ส่วนที่เป็นของเจ้าอิน พ่อก็ยังเก็บไว้ให้เขาอยู่นะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะกลับมาไหม ปู่กฤษพูดไป แต่ในใจท่านรู้ว่ายังไงอินนาทีก็ไม่กลับมาอยู่บ้านแน่นอน แกสองคนดูแลสุขภาพให้ดี พักผ่อนเยอะๆ ปล่อยลูกเขาทำไป แค่เป็นกำลังใจให้ ลูกก็ดีใจมากแล้ว ครับพ่อ สองสามีภรรยารู้ตัวเองดีว่าร่างกายและใจอ่อนล้าเต็มที แต่ที่มีแรงขึ้นมาเพราะลูกสาวคนเล็กกลับมาอยู่เป็นเพื่อน ถ้ายี่หวาทำร้านกาแฟ เราจะได้เอาดอกไม้มาวางขายที่หน้าร้านได้ ที่ร้านข้าวก็เอามาวางเหมือนเดิม เหมือนสมัยก่อนที่เคยทำกัน แค่คิดก็มีความสุขแล้วค่ะพ่อ สมัยที่ยังเปิดร้านขายข้าวแกง แย่พลอยมักเอาดอกกุหลาบและต้นกุหลาบมาวางขายที่ร้านประจำ ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อ เพราะดอกกุหลาบจากสวน สวย ขายหมดเกือบทุกวัน ที่สำคัญ พ่อกับแม่สามีของนางไม่ได้ปลูกกุหลาบพร้อมกัน ทำให้มีดอกกุหลาบตลอดเวลา ยิ่งลูกค้ารู้ว่าไม่ได้ใช้สารเคมี ทุกคนยิ่งชอบ ซื้อทีก็หลายกำ ไหนจะอยู่ในกระถางอีก พ่อกับแม่สามีนาง มือเย็นปลูกอะไรก็ขึ้น เสียดายเหลือเกิน ถ้าลูกชายคนโตของนาง ขยันทำงานเหมือนลูกสาวคนเล็กก็คงจะดี พอคิดถึงลูกชายคนโตขึ้นมา นางกรอยก็ถอนหายใจอย่างเศร้าสร้อย เดี๋ยวพ่อจะออกไปดูสวนกุหลาบสักหน่อย บ่ายๆ เย่หวากับเพื่อนเขาคงมาถึง แกสองคนก็พักผ่อนเถอะ แล้ว ค่ำๆเดี๋ยวพ่อกลับมา ปู่กฤษขับรถตุ๊กๆประจำตัวของท่านออกไปที่สวนกุหลาบ ที่ห่างบ้านประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร ที่แปลงนี้ ปู่กฤษยกให้อินทวา พื้นที่ประมาณ ห้าสิบ ไร่ ปู่ปลูกดอกกุหลาบทั้งหมด ทั้งส่งตลาดไทยและส่งในจังหวัด เห็นว่าหลานสาวอยากทำน้ำหอม ท่านก็อยากสนับสนุน ปู่เริ่มปลูกกุหลาบเป็นคนแรกๆของอำเภอนี้ ส่งขายมานาน ขายจนมีคนอิจฉาตาร้อน ไม่ใช่ใครที่ไหน คนในหมู่บ้านใกล้ๆกัน กุหลาบของปู่ไม่ใช้เคมี ปู่ทำแบบเกษตรอินทรีย์ ช้าหน่อยแต่ได้ผลดี ทำให้ลูกค้าชอบมาก ติดใจในกุหลาบสวนปู่ สมัยก่อนที่นี่ไม่ต้องมีคนเฝ้า ไม่เหมือนสวนอื่นๆ ไม่ค่อยมีใครกล้ามายุ่งกับสวนของปู่ ปู่กฤษขับรถตุ๊กตุ๊กทีไรก็คิดถึงหลานสาวตลอด ช่วงไหนที่ยี่หวาว่าง เธอมักจะใช้รถคันนี้เป็นประจำ วิ่งซื้อของให้พ่อกับแม่ วิ่งขนดอกไม้ไปส่งที่ตลาด สารพัดที่จะทำ เป็นที่ถูกใจของอินทวามาก ปู่กฤษคิดถึงหลานสาว ยี่หวาขยัน กตัญญู ขนาดพ่อกับแม่ลำเอียง ยี่หวาก็ไม่เคยบ่นว่าน้อยใจ มีแต่จะรักพ่อกับแม่มากขึ้น อุตส่าห์เรียนจนจบ แทนที่จะอยากใช้ชีวิตอยู่ในเมือง เหมือนลูกหลานชาวบ้านแถวนี้ ที่ปล่อยให้คนแก่เฝ้าบ้าน แต่หลานสาวของเขากลับมีความคิดที่จะกลับมาอยู่บ้าน ซึ่งปู่เองก็คิดเหมือนหลาน เป็นโอกาสที่ดี รีบมาทำก่อนใครๆ ทำเร็วสำเร็จเร็ว สองข้างทางก่อนที่จะถึงสวนกุหลาบของปู่ มีต้นไม้ใหญ่มากมาย ทำให้ร่มรื่น ทางเส้นนี้ปู่ใช้เป็นประจำทุกวัน เช้าก็ไปสวนกุหลาบ บ่ายๆก็กลับบ้าน มีกุหลาบสวยๆก็เอาไปส่งที่ตลาด สมัยที่ยี่หวายังเรียนอยู่ที่นี่ หญิงสาวเป็นคนส่งดอกกุหลาบ และกับข้าวบริเวณนี้ แล้วแต่จะมีคนสั่ง ไม่ได้มีความเหน็ดเหนื่อยเลย ที่สำคัญได้เงินมาปู่ก็แบ่งให้ ได้ทิปจากลูกค้า เพราะยี่หวาน่ารัก ช่างเจรจาหน้าตาสวย หลายคนมองเห็นความดีของยี่หวา มีเพียงพ่อกับแม่ที่มองไม่เห็น แต่ก็ยังไม่สายเกินไป ดีที่ลูกชายกับลูกสะใภ้ของปู่กฤษคิดได้และกลับตัวทัน นึกได้ว่ายังมีลูกสาวอยู่อีกหนึ่งคน การที่กุหลาบของปู่มีตลอดและขายดี ทำให้มีคนอิจฉา เมื่อสามปีที่ผ่านมา ไร่ของปู่เคยมีคนเข้ามาทำลาย ดอกกุหลาบ ช่วงนั้นกุหลาบขาดตลาด ของปู่จะมีหลายแปลง ช่วงที่สวนอื่นเขาไม่มีขาย แต่ของปู่มี มีบางคนที่อิจฉา เห็นว่าดอกไม้สวนปู่งาม ขายดี บางทีแทบไม่ต้องตัดไปขายเลย มีพ่อค้าแม่ค้ามาขอตัดเอง ช่วงที่เกิดเรื่อง ปู่กับย่า กลับบ้านไปธุระที่สงขลา ตอนนั้นยังไม่มีคนเฝ้าให้ พ่อกับแม่ของยี่หวาก็ยุ่งวุ่นวายอยู่กับร้านอาหาร กว่าปู่จะกลับมา สวนกุหลาบของปู่ก็พังเกือบราบคาบหมด สรุปว่ากุหลาบก็ไม่ได้ขาย ต้องมาปลูกและฟื้นฟูใหม่ ปู่พอจะรู้ว่าเป็นใคร แต่ก็ทำเฉยเสีย มีคนปล่อยวัวควายเข้ามาในสวนกุหลาบของปู่ จริงๆปู่รู้ แต่กลับมาไม่ได้ ก็ปล่อยไป ไว้ค่อยกลับขึ้นมาจัดการกับคนที่ทำ เป็นไปไม่ได้ที่สัตว์พวกนั้นจะเข้ามาเอง เพราะ รั้วสวนของปู่แน่นหนามาก เป็นรั้วที่เขาเรียกว่า รั้วคาวบอย มีประตูเหล็กแน่นหนา ใส่กุญแจ วัวควายไม่สามารถที่จะเข้ามาเองได้ จะต้องมีคนเปิดให้เข้ามา สรุปว่า ถึงงวดที่จะต้องส่งกุหลาบ ปู่ไม่มีกุหลาบส่ง กว่าจะปลูกใหม่ กว่าจะได้ผลผลิต แต่ในความโชคร้ายก็ยังโชคดี ลูกค้ายอมรอกุหลาบจากสวนปู่ ไม่ยอมไปรับที่อื่น สาเหตุที่ปู่ปลูกกุหลาบ เพราะย่าชอบ กุหลาบที่สวนเป็นพันธุ์ยอดฮิตที่นิยมปลูกในเมืองไทย พันธุ์วาเลนไทน์จัดอยู่ในกลุ่มกุหลาบพวง มีสีสด สวยงามสะดุดตา มีหลายสี ออกดอกดก เป็นช่อ ปลูกง่าย เหมาะกับอากาศในประเทศไทย พันธุ์อิงลิชการ์เด้น เป็นกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษ แข็งแรงทนทาน อายุยืน พันธุ์จุฬาลงกรณ์ สีชมพูสด ต้นเป็นพุ่ม ดอกเดียว ออกดอกทั้งปี พันธุ์นี้ไม่ค่อยทนโรค ต้องดูแลอย่างดี พันธุ์แอมบริดจ์โรส พันธุ์นี้ส่วนมากปู่จะปลูกประดับบ้าน วางขาย ออกดอกทั้งปี ต้นเป็นพุ่มเตี้ย หอม เป็นพันธุ์ที่ทนต่อโรค เหมาะสำหรับปลูกประดับบ้าน พันธุ์เรนนี่บลู เป็นสายพันธุ์ที่เลื้อยเก่ง ดอกดก สีม่วงละมุน นิยมปลูกให้เลื้อยตามประตูรั้วและซุ้มบ้าน แอมบริดจ์โรส และเรนนี่บลู ส่วนมากปู่จะขายเป็นต้น ในแปลงจะมีแค่สามสายพันธุ์ ปลูกหมุนเวียนกันไป ปู่จะดูแลที่แปลงกุหลาบ ส่วนย่าจะดูแลที่บ้าน ไม่ได้เอาออกมาวางขายที่หน้าถนน เพราะ ยี่หว่าทำเพจ และอัพเรื่องราวลงตลอด ลูกค้าก็จะมาจากเพจซะส่วนมาก และนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมา ก็แวะเข้ามาซื้อที่บ้านปู่ ช่วงไหนที่กุหลาบบานก่อนตัดขาย ปู่กับย่าจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชม แบบไม่คิดเงิน แถวนี้ไม่เคยมีใครทำ มีเพียงสวนปู่กฤษเพียงที่เดียวเท่านั้น ที่เปิดให้เข้าชมกุหลาบได้ ชาวบ้านแถวนี้รักปู่กฤษกันเกือบทุกคน เวลามีงานมงคลต่างๆ ปู่จะนำดอกไม้ในสวนไปช่วยงานบ่อยๆ และตรงหน้าของปู่กฤษตอนนี้ ทำให้หัวใจของปู่ชุ่มชื่นนัก ดอกกุหลาบงามสะพรั่งไปทั่วทุกแปลง สวยมาก เสียดายที่ย่าพลอยไม่ได้มาด้วย ปู่ยอมจ้างคนมาเฝ้ายามทั้งสวน จริงๆ ไม่ต้องจ้างก็ได้ แต่อยากกระจายรายได้ให้กับชาวบ้าน ในหมู่บ้านมีหลายครอบครัวที่ไม่มีที่ดิน บางคนเคยมีแต่ขายหมด ปู่จ้างมาทำไร่กุหลาบ จ้างประจำ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีงาน ปู่มีงานให้ทำทั้งปี ยิ่งยี่หวากลับมาอยู่บ้าน ยิ่งจะสร้างงานให้ชาวบ้านแถวนี้ ปู่กฤษมั่นใจ เป็นยังไงบ้างชุ่ม ช่วงนี้มีคนมากวนไหม ไม่มีเลยครับลุงกฤษ ผมดูตลอด แต่ก็ไม่วางใจครับ ลุงชุ่มเป็นคนงานที่ปู่จ้างมาดูแลสวนและเฝ้าสวนให้ ฝากด้วยนะชุ่ม ถึงเราจะมีทางเข้าออกแค่ทางเดียว แต่ก็ไม่น่าไว้ใจ ไม่ต้องห่วงหรอกครับลุงกฤษ เดี๋ยวอีกหน่อยฉันจะเพิ่มแปลงกุหลาบนะ เราจะได้มีงานทำกันแบบต่อเนื่อง ลุงจะเพิ่มแปลงกุหลาบเหรอครับ นายชุ่มถามปู่กฤษด้วยความตื่นเต้น ใช่ เตรียมตัวไว้เลยนะ ครับลุง ดีจังเลย ผมจะกลับไปบอกแม่บ้าน ให้เตรียมตัวทำงาน นายชุ่มดีใจที่จะมีงานทำตลอด สมัยก่อนที่ยังไม่เกิดการแกล้ง เอาวัวควายมาเหยียบย่ำกุหลาบ ปู่ยังไม่ทำโครงตาข่าย ปล่อยแบบธรรมชาติ แต่หลังจากที่เกิดเรื่อง ปู่สร้างโครงขึ้นทั้งสวน แล้วนำตาข่ายมาล้อมรอบ แต่ละแปลงของกุหลาบ จะมีเพียงคนไม่กี่คนเท่านั้นที่จะเข้าไปในแปลงกุหลาบได้ เข้าไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะเด็ดดอกได้ เพราะมีตาข่ายกั้นไว้ ทางเดินปู่ปรับใหม่ให้ห่างจากแปลงกุหลาบหนึ่งเมตร เรียกว่าเดินชมได้อย่างเดียวเท่านั้น จะมีเพียงปู่ตาชุ่ม เมียตาชุ่มเท่านั้นที่เข้าไปข้างในได้ ตาชุ่มกับเมีย มาช่วยงานปู่เป็นประจำ ตาชุ่มอายุรุ่นเดียวกับพ่ออินทวา มีลูกสองคนเข้าไปทำงานที่กรุงเทพ แต่งงานมีครอบครัว มีหนี้มีสินออกรถ ไม่มีเงินส่ง และเป็นหนี้นอกระบบ ต้องมาขอให้ตาชุ่มกับนางเพลินหาเงินให้ สองผัวเมียรักลูก ไม่มีเงินก็เอาที่บ้านที่สวนไปจำนอง เอาเงินมาให้ลูก พอถึงเวลาไม่มีเงินไปไถ่เขาก็ยึดทั้งบ้านและสวน ต้องขอไปอาศัยอยู่กับญาติ ลูกหลานก็ไม่พอใจ ลูกสองคนไม่สนใจพ่อกับแม่ พอเรียนจบทำงาน แต่งงานก็ไปอยู่บ้านฝ่ายหญิง สนับสนุนแต่ทางครอบครัวเมีย ปล่อยให้พ่อกับแม่ลำบาก ที่ทางก็ไม่เหลือแล้ว ปู่กฤษสงสาร ก็ให้อยู่ท้ายสวนกุหลาบ ให้ในชุ่มเฝ้าสวนกุหลาบให้ ส่วนเมียก็ช่วยงานในสวนกุหลาบเหมือนกัน ดีที่สองคนผัวเมียเป็นคนซื่อ สะอาด ในชุ่มไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ในชุ่มกับนางเพลินยังหวังว่าสักวันลูกชายทั้งสองคนจะพาหลานมาไหว้ปู่กับย่าบ้าง แต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่เคยมาหาเลย มันน่าน้อยใจนัก ปู่กฤษกับย่าพลอยก็ได้แต่ปลอบใจ ย่าพลอยบอกกับสองผัวเมียว่า เขาเป็นลูกเราก็จริง แต่เราเลี้ยงเขาได้แต่ตัวเท่านั้น ส่วนหัวใจนั้นเป็นของเขา ถึงจะคิดถึงลูกหลานมากขนาดไหน แต่ความเจ็บใจก็ยังคงมี สองผัวเมียต้องสูญเสียที่ดินและบ้าน จนต้องมาอาศัยปู่กฤษอยู่ สุดท้ายถ้าไม่มีใครกลับมา สองผัวเมียก็ตั้งใจไว้ว่า จะอยู่กับปู่กฤษตลอดไป รู้สึกสำนึกในบุญคุณ ไม่ใช่ญาติพี่น้อง แต่ยิ่งกว่าพี่น้อง ในชุ่มกับนางเพลินทำงานด้วยความสบายใจ มีความสุขมากขึ้น พ่อปู่กฤษยื่นมือเข้ามาช่วยเพราะสงสาร ทั้งสองก็จงรักภักดี ทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจ ปู่จะซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปให้สองผัวเมียเป็นประจำ ซึ่งก็ไม่ได้เปลืองอะไร อยู่กันเพียงสองคน ตัดใจไม่คิดกับลูกมากนัก แถมตอนนี้มีเงินเก็บ ถึงจะไม่มาก เวลาเจ็บป่วยก็ยังอุ่นใจว่ามีเงินซื้อยากิน มีเงินไปหาหมอ เอาละชุ่ม เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อน พรุ่งนี้จะออกมาดูแต่เช้า ปู่กฤษขับรถตุ๊กตุ๊กคู่ใจกลับบ้านอย่างสบายใจ รอหลานสาวคนโปรดกลับมา รถคันนี้ ปู่ก็จะกลายเป็นคนนั่ง โดยมีหลานสาวคนโปรด ขับพาไปโน่นไปนี่ เหมือนสมัยก่อนที่ยี่หวาอยู่บ้าน สองปู่หลาน เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ มีความสุขตามประสาคนที่มีสัมผัสพิเศษเหมือนกัน